คุณ 48 ชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ขอไพ่3ใบเหมือนเดิมนะคะ 48 ชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ว้าว บางคนบางท่านเจอในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ1เหรียญคือความโชคดี ความสมหวัง ความสุข ความสำเร็จ คุณจะได้เจอโชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ สิ่งใหญ่ ๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในเรื่องของโอกาสใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ บางคนบางท่านรอโอกาสนะ บางคนบางท่านจะร่ำรวยแน่นอนค่ะ คุณจะมีเงินใช้ มีเงินเก็บ มีเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ4เหรียญ โอ้โห The Wheel of Fortune ขอแสดงความโชคดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ โชคนี้เป็นของคุณ บางคนบางท่านจะได้โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะเป็นโชคฟุกๆที่จะเข้ามาหาคุณใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ The Wheel of Fortune กับ1เหรียญหมายถึงโชคก้อนใหญ่ บางคนบางท่านได้มรดกทรัพย์สินเงินทองหรือเป็นใน